สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็อย่าลืมกดดูที่ playlist ของช่องค่ะ อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่อง วิธีสร้างโฟลเดอร์รวมแอปบนหน้าจอมือถือค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ คลิปนี้เป็นแรงบันดาลใจจากเพื่อนคนหนึ่งที่สอบถามเข้ามา ก็คือคุณวินิตเฮงประเสริฐนั่นเองค่ะ ถามว่าทำไมถึงรู้นามสกุลด้วย รู้จักที่มาเม้นนี่แหละค่ะ <laughs> ฝ้ายไม่ได้เป็นแม่หมอแต่อย่างใดนะคะ ก็เม้นเอาไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ คลิปที่เรื่องของการถอนเงินไม่ใช้บัตรของกสิกรไทยนั่นเอง หรือว่า K-Bank นั่นเองนะคะ เม้นเอาไว้ว่า ขอคุณฝ้ายทำคลิป แนะนำวิธีการตั้งชื่อหมวดหมู่แอปตัวโตๆบนหน้าจอ อย่างเช่นหน้า My Bank ของคุณฝ้ายที่ทำไว้ให้หน่อย ขอบคุณมากครับ โอเค น่าจะหมายถึงการสร้างโฟลเดอร์นี่แหละนะคะ ความหมายของฝ้ายสามารถหมายความรวมได้ว่าอย่างนั้นนะ น่าจะหมายถึงโฟลเดอร์แบบนี้ที่ฝ้ายสร้างไว้ถูกไหมคะ อาจจะเป็น My Social My Health My Insurance My Bank My อะไรก็ว่าไป แล้วแต่ได้หมดเลย แล้วแต่เราจะตั้งชื่อนะคะ แบบนี้ถูกไหมคะ เวลาที่เรากดขึ้นมาดูมันก็จะตัวใหญ่ตัวโตๆแบบนี้ จริงๆแล้วมันก็จะโตเองอัตโนมัติละค่ะ ถ้าปกติแล้วมันก็จะเท่านี้แหละ นี่ประมาณนี้นะคะ แต่เวลาเรากดใช้งาน เรากดขึ้นมาปุ๊บ เขาก็จะขยายใหญ่ขึ้นมาให้เราชัดเจนแบบนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ เพื่อนเราถามมาเราก็ต้องแบ่งปันนะ มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวทำให้ดูสดๆเลยด้วยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะทำให้ดูสัก2โฟลเดอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ เพียงแค่เราต้องการรวมแอปไหนเข้าด้วยกัน เราก็ใช้นิ้วกดลงไปเบาๆ กดแช่เบาๆในแอปนั้น แล้วก็ลากไปรวมกันได้เลยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะรวมแอปการเงินก่อนนะคะ นำการเงินมารวมกันก่อนเลยนะคะ จับรวมกันเลยนะคะ กดเบาๆค่ะ แล้วก็ลากไปรวมกันนะคะ แอปที่เราต้องการ กดเบาๆนะ เล็งให้ดีๆนะ เล็งไม่ดีเขาก็จะเล่นซ่อนหาวิ่งกันไปวิ่งกันมานะคะ <laughs> ตามหากันเหมือนหนังอินเดียไม่น่าจะดีนะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้น แล้วเราก็ กดขึ้นมาเลยค่ะ นี่คลิกขึ้นมาฟึบแล้วก็คลิกไปที่คำว่าชื่อโฟลเดอร์ให้เป็น cursor กระพริบแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตั้งชื่อเขาได้เลยค่ะ ตั้งชื่อว่า My Bank นะง่ายๆ เพราะว่าเราจะจำได้เองง่ายๆด้วยเช่นเดียวกัน ตั้งชื่อเสร็จแล้วก็เพิ่มสีลงไปให้เขานิดนึงค่ะ จะได้โดดเด่นนะคะ แล้วก็สะดุดตาของเรา จะได้จำง่ายๆว่าโฟลเดอร์นี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะฝ้ายจะตั้งใช้สีอะไรดี ก็กดในพื้นที่วงกลมสีเทาตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกสี กดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่เราจะเลือกสีที่เราชอบ สีที่ปรากฏอยู่ตรงนี้เป็นสีที่เราเพิ่งนำไปใช้มาล่าสุดนะคะ เรากดจากตรงนี้ก็ได้หรือว่าเลือกจากตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่สะดวกค่ะ นี้ฝ้ายจะกดเลือกจากตรงนี้นะ เลือกสีเหลืองนะคะ กดขึ้นมาเลย แล้วก็กดเรียบร้อยที่มุมล่างขวามือตรงนี้ค่ะคำว่าเรียบร้อยนะ เสร็จแล้วเห็นไหมคะ โดดเด่นมาก สวยงาม เห็นไหมเสร็จแล้ว1โฟลเดอร์ เวลาเราใช้งานเราก็คลิกขึ้นมา มันก็จะตัวใหญ่ตัวโตแบบนี้ค่ะ จริงๆเราไม่ได้ทำตัวโตนะ เราทำปกติ เวลาเก็บไว้ก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมคะ จะได้จัดเป็นระเบียบ เดี๋ยวอีกโฟลเดอร์หนึ่งก็เลือกแอปที่เราต้องการรวมกันค่ะ กดลงไปเบาๆนะคะ ค้างเอาไว้นิดๆ แล้วก็ดึงลากรวมกันเลย ลากไปรวมกันค่ะ เนี่ยค่ะ ฟึบ ลากไปรวมกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ลากไปรวมกันเลย ลากไปรวมกันค่ะ เท่านี้เอง แล้วก็กดโฟลเดอร์ขึ้นมา ตั้งชื่อให้เขา คลิกลงไปที่คำว่าชื่อโฟลเดอร์ค่ะ เพื่อให้เป็น cursor กระพริบแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะได้ตั้งชื่อให้เขานะคะ คราวนี้เราตั้งชื่อให้เขาว่า my true เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วเราก็เพิ่มสีให้โฟลเดอร์นี้นิดนึงแล้วกันนะคะ ของ True ฝ้ายก็จะใส่เป็นสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะ ก็กดขึ้นมา แล้วก็กดตรงนี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่เราจะเลือกสีแดงแรงฤทธิ์ เอาสีนี้แล้วกัน เอาสีนี้นะ เลือกจากตรงนี้ก็ได้ เพราะเป็นสีล่าสุดที่เราเลือกไว้อยู่แล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ได้เป็น2โฟลเดอร์แล้วนะ ถ้าเวลาใช้งานเราก็คลิกเขาขึ้นมาเขาก็จะตัวใหญ่โดยอัตโนมัติอยู่แล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่เราจะเห็นความชัดเจน ฟึบ กดดูได้ค่ะ เท่านี้เองค่ะ เรียบร้อยแล้ว จะตั้งกี่โฟลเดอร์ก็ได้ เชื่อว่าหลายคนที่ชมคลิปนี้อยู่ก็คงจะได้ฤกษ์ในการจัดระเบียบแอปหน้าจอมือถือของตัวเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งแจ้งเตือนแบบนี้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ